อืม
อืม
ฮะ
ฮะ
ก็บอกว่าดีใจดีใจรู้สึกว่าอย่างแรกอะในมุมพวกเราสองคนที่คิดเห็นเหมือนกันก็คือเราได้ เหมือนได้รับบทบาทที่เป็น character ใหม่เพราะว่าด้วยความที่เราเอ่อเล่นเพิ่งเล่นเรื่องแรกแล้วเป็นนักแสดงใหม่อืม
ใช่เราเป็นแค่เราเล่นแค่เลนกับกอย่ามาเนาะแล้วพอมาเรื่องนี้เราได้ character ที่แบบค่อนข้างแตกต่างไปเลยกับบทที่เราเคยได้รับอะค่ะแล้วก็เราตั้งแต่เล่นในโฟแล้วเรารู้สึกว่าเราสองคนเหมือนเล่นกันได้ดีอะไรเงี้ยแล้วพอมาได้ได้มาเจอ
อืม
ได้มาแบบว่าเจอกันในเรื่องนี้อีกแม้จะสั้นๆแต่ว่าก็สนุกมากค่ะ
อืม ครับ
เขาบอกว่าเคมีคู่เรานี่คือแบบว่าเออยังไงคะดีมากเลยสำหรับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อ้าวจริงเหรอจริงเหรอดีดีเหรอ
อันนี้ต้อง ต้องให้คนอื่นเป็นคนบอกว่ามันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเวลาเล่นก็รู้สึกว่าแบบรับส่งอะไรอย่างเงี้ยกันได้ดีค่ะ
อ๋อต้องให้
แล้วเรื่องนี้มันจะมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
ผมว่าความน่ารักที่เราพวกเราสองคนน่ะใส่เข้าไปในเรื่องก็คือเหมือนแบบ ความธรรมชาติอะอันนี้เป็นหลักก็คือมีหลายครั้งนะที่รู้สึกว่าซีนธรรมชาติอะไรเงี้ย มีการเหมือนแบบ improvise เพิ่มเพิ่มเติมเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าด้วยความที่เรา
ใช่ ใช่
รับส่งกันดีอยู่แล้วไงเออเล่นซีนตลกหรือว่าซีน
อืม
ต่างๆอะไรเงี้ยเรารับส่งกันได้แบบพอดีแล้วก็เราเสริมอะไรที่มันมากกว่าบทขึ้นมาแล้วเราคิดว่าจุดนั้นแหละมันจะเป็นจุดที่น่ารักแล้วคนดูน่าจะชอบแล้วก็สนุกไปกับมันครับ
ใช่ แล้วก็จากอย่างชื่อตัวละครก็เป็นมากิกับฟงก็จะมีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
ก็ concept หรือว่ากลิ่นอายของเรื่องก็จะมีความเป็นแบบญี่ปุ่นนิดนึงอะไรเงี้ยก็คิดว่าคนดูน่าจะชอบค่ะ
ถึงเรื่องนี้คือดิวได้พูดเยอะขึ้นแน่นอนใช่ไหมคะ
อะไรนะ
เรื่องนี้คือได้พูดเยอะขึ้นแน่นอนใช่ป่ะ
ผมพูดเยอะขึ้นเหรอ เยอะ เยอะขึ้นมากคือคือคือเอาจริงๆยอมยอมรับว่าในมุมตัวเองอะตอนตอนไปเล่นอะพอบทพูดเยอะแล้วอะแล้วรู้สึกว่าแบบ มันเป็นบทที่คล้ายกับคนปกติเหมือนกันนะ
<laughs> แต่ว่าก่อนหน้านี้
แต่ว่ามันมันมันดันรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไม่มันยากขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่ character ตัวที่แล้วอะไม่ค่อยปกตินะ รู้สึกว่ามันจะมีความแบบจังหวะอะไรแปลกหรือแตกต่างกับคนอื่นแล้วเนี้ยมีความคล้ายคนปกติมากขึ้นเอ่อมีเหตุผลของตัวเองมากขึ้นแล้วก็เหมือนแบบรู้สึกว่าเราจะเจอได้ ก็ไม่ทั่วไปนะเดี๋ยวหาว่าตัวละครไม่พิเศษพิเศษเอ่อก็ประมาณประมาณนั้นประมาณนั้นก็เลยรู้สึกว่ามีความยากแต่พอลองทำอ่ะแล้วลองคิดอ่ะ สนุกเหมือนกันนะสนุกสนุกครับ
คนนี้อะคะ
เหมือนกันค่ะ
สาวหวานขึ้นป่ะ
ใช่เรื่องนี้ก็หวานขึ้นค่ะแต่ค่อนข้างแตกต่างจากกอย่าเหมือนกันแล้วก็มีความ มีความ เหมือนกันก็คือมีความ realistic มากขึ้นเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าในความ
อ่า
realistic นั้นอะ ก็อย่างที่บอกว่า concept ของเรื่องมันเป็นแฟนตาซีค่ะเพราะฉะนั้นก็จะแบบอาจจะไม่ใช่คนปกติอะไรเหมือนมนุษย์ทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวผมผมว่าโตมากิน่าจะมีความเขินขึ้นมั้ง
อืม
กว่ากอย่า
ใช่ใช่ใช่
เพราะกอย่ามันจะดูแบบ เก่งกล้าแบบกล้าไม่บทอะไรประมาณเนี้ยมากิน่าจะมีความแบบเป็นผู้หญิงขึ้น
ใช่ใช่ ค่ะ
แสดงว่าเรื่องนี้นอกจากว่าแฟนตาซีแล้วยังมีความแบบว่าสดใสหวานแบบใกล้ชิด
ว้ายมีหมดเลยครับ มีความมีความหวานมีความกลมกล่อม แล้วก็ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็มี
เออใช่
มีหมดเลยมีหมดเลยมีหมดเลย
แล้วก็มีมีพาดราม่าด้วยค่ะก็
ว้ายมีมี
มีครบทุกรสเลยยังไงก็อยากให้ติดตาม
ตลกมี
ความซีโร่ของเราสองคนดีกว่าซีโร่ของเราสองคนคืออะไรบ้าง
เอาแล้ว ขอคมๆเลยได้ไหมอะ ขอ zero เหรอ zero มันคือเลขศูนย์ใช่ไหม อันนี้คือพูดในมุมเราเหรอ ทุกคนน่ะเริ่มจากศูนย์อยู่แล้ว
อ่า
แล้วทุกคนน่ะก็ต้องแบบเพิ่ม ขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มทุกอย่างความสามารถทุกคนต้องเติบโตอยู่แล้วแต่ว่าอย่าลืมว่าเราก็เริ่มจากศูนย์กันทุกคนอ่าเราก็สามารถพัฒนาเรียนรู้ได้อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็ รู้สึกว่าอืม ประมาณนั้น ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์มีแต่ infinity นี่
เออ
ไม่ทันเหมือนกันนะ ไม่ทันเหมือนกันนะ
โอ้ยยากเลยทีนี้ก็ลอกได้ไหม
ฮะให้ให้นิดหน่อยแล้วกันรอนิดหน่อย
ค่ะก็ ศูนย์เนาะก็มันเหมือน
เกรด
ไม่ใช่สิ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ศูนย์เหมือนจะไม่มีอะไรเลยแต่ว่า มันก็เป็นศูนย์ที่พร้อมจะรับอะไรเข้ามาแบบเติมเต็มค่ะ ให้ให้มันมากขึ้นหรือว่าถ้าถ้าเราเอ่อรับมาในทางที่ผิดมันก็อาจจะถอยหลังไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้แล้วกันค่ะ
ฝากซีรีส์ของเราเลย
ค่ะก็ฝากเรื่อง
อ๋อไม่ได้ยินไหม
ฝากค่ะฝาก
อ่ะ
ฝากเรื่องคู่ของพวกเราด้วยนะคะก็รับรองว่าสนุกแล้วก็ได้เห็นมุมใหม่ๆที่ยังไม่เคยเห็นจากพวกเราทั้งสองคนแน่นอนค่ะ
ครับสุดท้ายก็ฝากเอ่อโปรเจกต์เอ่อโออิชิ Zero in the Moonlight ด้วยนะครับแล้วก็ฝากโออิชิเอ่อเลมเลน้ำผึ้งเลมอนมันนะ <laughs> ใช่ไหมเลมอนอะไรนะขอโทษอะไรนะ
ฮันนี่เลย
อ๋อ honey lemon เออน้ำผึ้งเอ่อโออิชิ honey lemon ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับอืมฝากด้วยนะครับอะไรนะ น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์เชี่ยละ
คัดค่ะ
พูดอะไรพูดอะไรตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ยพูดมัน Zero in the Moonlight เออมันงงไงมันงงโทษโทษโทษ
ค่ะแล้วก็ฝากโออิชินะคะฮันนี่เลมอนน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วก็ทริปไปเขาใหญ่กับพวกเราทั้งหกคนด้วยนะคะสามวันสองคืนค่ะก็อยากให้แฟนๆมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ
ครับ ครับ อ๋อพูดโปรเจกต์ไงมันตกใจมันไอ้นี่ไงโอ้โหไปพลาดไปหมดเลย
เป็นโมกเป็นโมกศูนย์เปอร์เซ็นต์